ที่สดๆเราได้ชมแบบสบายๆครับยกหนึ่งครับชมเลยครับ
ครับสู้กันระหว่างนักชกฝ่ายแดง แสนศักดิ์ทอเทพสุนกวนฝ่ายน้ำเงินนี่นพเดชช.5 พยัคฆ์ชิง 500,000 บาทครับยกที่2เริ่มครับ
โอ้ยครับ โดนแข้งขวาโดนเต็มๆนะครับ โดนเต็มๆครับโอ้โห
โอ้
ร้ายกาจมากครับนพเดชครับ
จบแล้วครับ
โดนไปเต็มๆนะครับ
จังหวะเตะหลุดนะครับโดนสวนเปรี้ยงนะครับ
จังหวะ โดนแข้งขวามาพอดีครับจังหวะหมองเม้งเลยครับทางหน้าของแสนศักดิ์โอ้โห เรียกว่าหงายท้องเลยครับ
6 9 6 2นะครับ มาดูยก3เลยครับ แดงนี่ณัฐพลนะครับ ริมเขื่อนมาวันนี้มา โอ้มา ใช้เพลงเข่าเลยครับริมเขื่อนครับมาตามใบสั่งของลูกพี่เลยครับ เนี่ยวันนี้มี เสียสมเกียรติครับ ทีมงานทนายเอครับ น้ำเงิน อุ้ยดูครับหมัดครับ ลูกหลานจาก สกลนะครับริมเขื่อน ลูกหลานพี่น้องชาวกาบเชิง เอานี่ชกในบ้านชกในบ้าน ซ้ายของณัฐพล ซ้ายณัฐพลครับ ซ้ายคืน เจาะได้ไหมเจาะได้ไหมริมเขื่อนอ้าวดูครับศอกครับณัฐพลครับ โอ้ศอกงัดครับณัฐพลอ้าวพีคริมเขื่อน โอ้แกทะเลาะแล้วครับทะเลาะแล้วครับในของริมเขื่อนครับ ได้ช่วงครับริมเขื่อนขยับ มาดูครับซ้ายณัฐพลอ้าวริมเขื่อน ประเภทลงทุนอยู่แล้วครับ วันนี้กำลังใจเยอะครับ หลอกอุ้ยศอกครับริมเขื่อนเอาแล้วครับมีเสียว มีเสียวแล้วครับ ในทางท่าน รองสวัสดิ์เบิกบานนี่ก็ลุ้นนะครับ ทีมงานจาก ศาลหลักเมืองสังขะนะครับนี่จะจัดรายการมวยวันที่6 พฤษภาคมนะครับจัดให้ชมฟรีด้วยนะครับ 63นะครับ ขยับ แต่ว่าทางณัฐพลนี่แก รอบวกครับนี่สวนด้วยแข้งซ้ายครับเข้า มา อย่าพลาดนะอย่าพลาดเอาดีครับโอ้
โอ้เนี่ยครับโดนศอกก่อนนะครับก็โดนกดตีครับโอ้โห
เอายังไม่นับยังไม่นับครับ
ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ครับยังไม่ยอมง่ายๆครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับศอกของณัฐพลครับนี่ศอกครับศอกครับ
รอดไม่รอดครับ
ศอกครับโอ้
เข่า อย่างนี้
อาการน่าเป็นห่วงครับอาจารย์
จะรอดหรือเปล่าครับ
อาการน่าเป็นห่วงเลยครับ
โอ้ย นี่ครับชกในบ้านครับวันนี้นี่ใจเด็ดเหลือเกินนี่เอ้าโดนเยอะเลยครับ โดนเยอะเลยโอ้ โดนปักศอกดอกนี้ครับ
ยังอยู่ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
ลูกทอยนะฮะ
ใจสู้เหลือเกินครับน้ำเงินนี่ ชกในบ้านครับ โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ
เราจะจบตรงนี้นะครับ
จบยก3เลยครับ